ครับสวัสดีครับผมไข ราศรีประโคนครับวันนี้มาดู การนวดข้าวครับข้าวเบาข้าวมะลิ ยังหลงเหลืออยู่ครับยังมีดูอยู่ ทุกวันนี้เขาเกี่ยวกับรถโคโบต้าครับแต่ตอนนี้ ยังเหลือรถนวดอยู่ครับ โอ้ ไหลเครื่อง โอ้ไหลกระจูดเลย <laughs> นี่ครับดู ดูข้าวไหลออกจาก ท้ายรถจากท่อครับ อันนี้เป็นตู้นวดครับยัง มันจะมีเศษฟางปลิว เยอะมากครับตัวนี้เป็นฝุ่น นี่ครับใส่กระสอบปุ๋ยได้เยอะเลยครับ ใช้คนโยนครับโยนขึ้นไปบนรถ แล้วก็มีคน เอาก้อนข้าวยัดเข้าไปในรู รถตู้นวดครับ ครับ ใช้รถอีแตนซิ่งครับ ขนข้าวมาจากนาแล้วก็มานวดที่บ้านครับ ข้าวสะอาดดีมากครับ ประมาณสองร้อยกระสอบไหม <laughs> ได้เยอะมากครับประมาณสองร้อยกระสอบปุ๋ยครับ <laughs> ตัวนี้เป็นรถอีแตน รถ แต่งซิ่งครับ ใช้ขนข้าวจากนาแล้วก็มานวดที่บ้าน รถระบบตู้นวดครับยังหลงเหลืออยู่ครับตอนนี้ แต่ก่อนก็ใช้ รุ่นนี้แล้วครับนวดข้าว ทุกวันนี้ก็มีคูโบต้ารถเกี่ยวข้าว อันนี้ระบบตู้นวดครับ ใช้แรงงานครับลงแขก ใช้คนเอา ฟ้อนไปในตู้ครับ เอามือจับยัดไปในตู้ ตู้ก็จะตี ฟ้อนข้าวครับ ตัวนี้ครับ แบบโบราณแล้วครับ หลายปี ที่ผ่านมาแล้วครับยังหลงเหลืออยู่ครับ ก็ยังมีคนเกี่ยว ข้าวมัด ฟ้อนข้าว จะมัดเป็นกำกำกำแล้วครับแล้วก็ ขนมานวด กับรถนวด นี่ครับ หรือว่าระบบสายพานก็เยอะเหมือนกันครับ ใช้คนโยนสามคน คนเอาฟ้อนข้าวยัดไปในตู้หนึ่งคนครับ สับเปลี่ยนกันครับเวลา หมด กำลังก็สับเปลี่ยน อันนี้หมดไปแล้วครับบนิซิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เยอะมากครับ นี่ครับ ด้าน หลังของรถด้านท้ายครับมีตู้ มีท่อไหลของข้าวครับนี่ อันนี้ รถแต่งซิ่งครับ
มาแล้วครับคนไม่เคยเห็นรถสีขาวครับ คนไม่เคย
ตรงนี้มีเบียร์ครับ โอ้ ไม่ให้เห็นเบียร์ นี่ครับมีคนใช้แรงงานเหนื่อยแล้วก็มานั่งพัก ศึกใหม่ครับ
มากันไหม
ยังเหลือปิกอัพอีกหนึ่งคันครับ ร้อยกว่ากระสอบปุ๋ยแล้วครับ เป็นระบบตู้นวดครับตัวนี้ ใช้การลงแขกครับหา พี่น้องมาช่วยกันครับ ขนข้าวจากนาแล้วก็มานวดที่บ้านครับ เก็บฟางเอาไว้ให้วัวกิน มีคนนอนอยู่บนรถครับเหนื่อยมาก ขนสามสี่คันครับ นวดเสร็จไปแล้วสามคันเหลืออีกหนึ่งคันครับบนปิกอัพ ร้อยกว่ากระสอบปุ๋ยแล้วครับ พี่น้องก็มาช่วยกันลงแขกถือว่า เยอะมากครับแต่ก่อนก็ทำแบบนี้แล้วครับแต่ว่าพอมา สมัยนี้ก็มีรถเกี่ยวข้าวของคูโบต้าบ้างของไอ้หนุ่มไวไฟ ก็มีหลาย หลายยี่ห้อครับตัวนี้รถเกี่ยว แต่ก่อนก็ ใช้ตู้นวดครับ ไปนวดที่นาบ้างนวดที่บ้านบ้างแล้วแต่ เจ้าของข้าว หมดไปแล้วครับ หนึ่งคัน ถือว่าได้เยอะมากครับ สำหรับผมไข ราศรีประโคนก็คงให้ ชมเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ